สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ
สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาชมกับผมสองคนนะครับก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงกรุณา แวะเข้ามาชม ผมสองคนนะครับ วันนี้เรา
มีหมูทอดนะครับ เรามีผักสลัดแล้วมีแตงกวานะครับ แล้วก็มีลาบหมูรวมมิตรนะครับ ที่พาเรียนอย่างนี้ก็งอชีจัตติลาเรียชีวาซาฟูเลเรียแถวจ้าแถวอาเพเตแถวชีวาซาปือเรียนี่แกโปดาเลจ้าเลนะแม่จ้าเวนะบาตีชีก็โอเรียวาซาวาซาเวอออฮกูเรียแถวให้เจเรียก็รู้ละก็เอาเวติพากดไลค์กดแชร์ละเลยเอาเบอร์จ้า
ครับเชิญพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับมารับประทานกับผมสองคนนะครับคนไหนเข้ามาชมก็ช่วยชมสักนาทีสองนาทีนะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้พวกผมสองคน วิ่ง วิ่งสู้ฟัดทำคลิปต่อ พูดพร่ำทำเพลงนะครับลุยกันเลยอืมผักกลับแล้วอะตามเคยครับอืม
เชียร์เรียกวาซาเนี่ย <laughs> วาซาเลยจะโน่เลยดิเกโปดาเดจ้าเลยอืม
วันนี้
จออาเพเต้เลย
เมนูวันนี้เราก็ลาบหมูครับ
มีไส้หมูมีตับหมูนะแล้วมีหนังหนังหมูนะ
ใช่
ครับผมอืมอืมหมูสามชั้นทอดนะครับนี่เต้นเต้นญี่ปุ่นนะครับอืม นี่ก็คือผักสลัดนะครับนี่ ต้องแบบานๆนี่นะครับนี่ก็นี่ ปิ้นเข้าไปนะครับนี่ จุ่มเข้าไป เรากิน อืม
จำเข้าไปครับ
อร่อยนะครับทุกคน เนี่ย อืม แล้วหมูทอดเจ้าสุดยอด นี่
จำไปครับ
โอ้ย
<laughs> จำแรงๆครับ
ตั้งเนี่ย
เพราะว่ามันอร่อย เขาบอกมันแซ่บ
นี่ครับ นี่ครับ นี่
เสร็จ
โอ้ทำลายกันแล้ว
มันไม่เสร็จนะ
หามาน้อยเย็น ใส่ไปใส่มาเยอะแยะ
เอาแล้ว
กินกลับกันดูดิกินเหนียวเยอะเลย
ต้องกิน
ทอดหมัก นี่ขนาดหมักครึ่งเดียวนะ นายหมักหมดนะ
อือหือ
อืมกิน กินลองกินอย่างนี้ครับตอนนี้
อืม
กิน
เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับ สำหรับเมนูลาบหมู ของเรานะครับ เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับเมนูลาบหมูกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดการติดตามนะครับ ฝากผมสองคนไว้นะครับสองคน
เลย ในนี้กาเล่เอาเชื่อเที่ยวจะมาปืนเล่เอาชอเอาชอลาเล่ เอาชอเอาปลาวลาเล่เล่เงกาเชียภาษากาจะมาปืนเล่ ชออาสุลากาฝากกุลากดแชร์ลาอาจินีลาเล่เอามือจ้า
คลิปนี้ลาบหมูก็บ๊ายบายครับลาก่อนครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย สวัสดีครับ